สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่องรูปหลายเหลี่ยม ในหัวข้อรูปสี่เหลี่ยมคางหมู เมื่อเรียนจบครั้งนี้แล้ว นักเรียนสามารถที่จะระบุความสูงและความยาวด้านคู่ขนานของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูได้ ความสูงและความยาวด้านคู่ขนานของสี่เหลี่ยมคางหมูเป็นอย่างไร วันนี้จะได้เรียนกันค่ะ ให้นักเรียนสังเกตรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ W I G S และก็มีเส้นประที่เป็นเส้นตั้งฉาก A กับ Y อยู่1เส้นนะคะ มาดูว่าด้านคู่ขนานและส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้อยู่ตรงไหน สัญลักษณ์ที่เป็นลูกศรที่สีแดงๆอยู่นี้นั่นก็คือสัญลักษณ์ของการขนานกันค่ะ สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ของการขนานกัน และเส้นที่อยู่บนสัญลักษณ์นี้ก็คือด้านคู่ขนาน นี่คือด้านคู่ขนานที่ลูกหมู2ตัวเดินไป สังเกตระยะห่างของด้านคู่ขนานทั้งสองเส้นนี้จะเท่ากันตลอด ไม่ว่าจะลากไปแค่ไหนก็จะไม่มีทางได้เจอกัน เรียกว่าด้านคู่ขนาน ด้านคู่ขนานจะเป็นด้านที่มีระยะห่างเท่ากันเสมอ ดังนั้นด้านคู่ขนานของรูปสี่เหลี่ยมนี้ก็คือ WI แล้วก็ SG ค่ะ และมาดูส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะ สังเกตที่มุมฉากนี่หัวใจสำคัญเลยนะคะ ที่มุมฉากเห็นไหมคะ A ลากมาตั้งฉากกับเส้น SG ที่มุม Y ลากจากด้านคู่ขนานด้านหนึ่งมาตั้งฉากกับอีกด้านหนึ่งก็คือส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ส่วนสูงก็คือส่วนของเส้นตรง AY มาสังเกตอีกรูปหนึ่งนะคะ รูปนี้สัญลักษณ์ของการขนานกันเห็นไหมคะ สัญลักษณ์ของการขนานกันลูกหมูไปประจำที่แล้ว แสดงถึงการขนานกัน นี่คือด้านคู่ขนาน คู่ขนานจะอยู่ลักษณะนี้ก็ได้ เป็นแนวตรงแนวตั้งแนวเฉียงก็ได้ แต่ว่าต้องลากไปแล้วไม่มีโอกาสได้เจอกัน และไม่ห่างออกจากกัน ไม่เจอและไม่ห่างก็คือมีระยะห่างที่เท่ากันเสมอนะคะ และก็ส่วนสูงอยู่ที่มุมฉาก ก็คือเส้นที่ลากจากด้านคู่ขนานด้านหนึ่งมาตั้งฉากกับอีกด้านหนึ่ง เรียกว่าส่วนสูง ส่วนสูงนี้จะเท่ากันเสมอในเส้นขนานเดียวกันเห็นไหมคะ ลากไปลากมาก็ได้ความสูงเท่าเดิม นี่คือส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู จากภาพนี้ด้านคู่ขนานก็คือด้าน RS และก็ด้าน TA และส่วนสูงก็คือด้าน RA นั่นเองค่ะ มาดูรูปต่อไปน้องหมูไปประจำที่ด้านคู่ขนานหน่อยนักเรียนคิดตามอยู่ในใจนะคะด้านคู่ขนานคือด้านไหนน้องหมูไปแล้ว2ตัวนะคะด้านคู่ขนานก็คือด้านสขและก็ด้านยหนะคะด้านคู่ขนานสบไม่ใช่สขขอไข่บอไม้มันคล้ายกันจริงๆสบและก็ด้านยหนะคะสบยหคือด้านสบยหสบายหายห่วง นี่คือด้านคู่ขนานได้เลยนะคะต่อไปมาดูส่วนสูงบอกแล้วต้องเป็นเส้นตั้งฉากนะคะส่วนสูงก็คือเส้นบวเห็นไหมคะส่วนสูงก็คือระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนานนั่นเองนั่นก็คือ เส้นนี้นะคะเส้นบวนะคะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันและขนานกันของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเรียกว่าด้านคู่ขนานด้านคู่ขนานก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามกันและขนานกันของสี่เหลี่ยมคางหมู และระยะห่างระหว่างด้านคู่ที่ขนานกันเรียกว่าส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ มาดูตัวอย่างการระบุความสูงของความยาวด้านของด้านคู่ขนานของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะระบุความสูงและความยาวของด้านคู่ขนาน มาดูตัวอย่างนี้ เจอสัญลักษณ์ของการขนานกันก็คือด้านคู่ขนานก็คือด้านนี้นะคะสีแดงที่คุณครูแสดงให้เห็นอยู่ด้านแรกด้าน DE อีกด้านหนึ่งสีแดงที่กำลังหมุนอยู่ด้าน OM เป็นด้านคู่ขนานมีความยาวเท่าไหร่เราก็ต้องวัดนะคะใช้อุปกรณ์วัดหน่อย DE ยาวเท่าไหร่คะ ไม้บรรทัดวัดมาแล้วเท่ากับ 4.5 เซนติเมตรไปดูอีกด้านหนึ่ง OM ยาวเท่าไหร่ OM ไม้บรรทัดมาค่ะ OM เท่ากับ 6 เซนติเมตรนะคะเราวัดความยาวของด้านคู่ขนานได้แล้วต่อไปมีอะไรเป็นส่วนสูงต้องดูที่มุมฉากนะคะมุมฉากที่เป็นระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนาน ด้าน MR ค่ะ MR ยาวเท่าไหร่วัดดูค่ะ MR มีความยาวเท่ากับ 5.5 เซนติเมตรค่ะนี่คือการระบุความสูงและความยาวของด้านคู่ขนาน และก็ความสูงของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอีกตัวอย่างหนึ่งระบุความสูงและความยาวของด้านคู่ขนานของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูรูปนี้ดูเผินๆด้านไหนคะด้านที่ลากยังไงก็ไม่มีทางได้เจอกันลากยังไงก็ไม่ห่างออกจากกัน รูปสามเหลี่ยมยวนอ น้องหมูเดินให้ดูหน่อยค่ะด้านคู่ขนานรูปนี้ไม่มีสัญลักษณ์ให้ดูเพราะนั้นเราใช้สายตานะคะลูกหมูเดินไปแล้วนั่นคือด้าน อะไรเอ่ยด้าน สองด้านที่เห็นนะคะ และก็ต่อออกไปเพื่อจะให้สามารถระบุความสูงได้นะคะคุณครูต่อเส้นออกไปเป็นงองูนะคะมาดูกันเลยด้านยวที่เป็นด้านบนนะคะด้านบนและก็ด้านล่างคือด้านนอนะคะก็คือด้านคู่ขนานโดยมียวยาวเท่าไหร่วัดดูค่ะยวยาว5เซนติเมตรและก็ด้านที่อยู่ข้างล่างอนยาวเท่ากับ9เซนติเมตรค่ะ วัดด้านคู่ขนาน2ด้านได้แล้วนะคะมาดูส่วนสูงค่ะเดี๋ยวมีความสูงเท่าไหร่ส่วนสูงนี้ก็ต้องลากให้ไปตั้งฉากระหว่างด้านคู่ขนานทั้งสองนะคะ ลากขึ้นมาแล้วตั้งฉากสู่จุดนี้มีความยาวเท่ากับเท่าไหร่คะ ความยาวอยู่ที่ 3.5 เซนติเมตรนะคะใส่ตัวอักษรลงไปจะได้ระบุส่วนสูงได้นะคะระบุความสูงยรมี ความสูงเท่าไหร่ก็คือ 3.5 เซนติเมตรค่ะ สรุปความรู้ที่ได้เรียนกันในวันนี้นะคะระบุความสูงและก็ความยาวด้านคู่ขนานของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูได้นะคะ นี่คือด้านคู่ขนานของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามกันและขนานกันของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเราเรียกว่าด้านคู่ขนานต้องอยู่ตรงกันข้ามกันนะคะไม่มีทางเจอกันและก็จะไม่ห่างออกจากกันด้วย แล้วก็ความสูงนะคะระยะห่างระหว่างด้านคู่ที่ขนานกันเป็นส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูซึ่งสามารถวัดหาความสูงได้ มาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดในหน้า 43 ข้อที่ 1 ค่ะรูปสี่เหลี่ยมคางหมู WORM worm เจ้าหนอนนะคะมีอะไรเป็นส่วนสูงและเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่บ้างด้านคู่ขนานเส้นใดบ้างนะคะข้อนี้ เราจะดูความสูง ตรงนี้นะคะ เป็นส่วนสูงก็คือ 3.5 เซนติเมตรนะคะความยาวของด้านคู่ขนานด้านแรก 2.5 เซนติเมตรอีกด้านหนึ่ง MR อยู่ที่ 4 เซนติเมตร วัดเสร็จเรียบร้อยไปเติมลงไปในช่องว่างเลยค่ะมีอะไรเป็นส่วนสูงนั่นก็คือ WP เป็นส่วนสูงมีความยาวหรือว่าความสูงอยู่ที่ 3.5 เซนติเมตรและมีด้านไหนบ้างคะ WO และก็ด้าน MR เป็นด้านคู่ขนานโดย WO มีความยาว 2.5 เซนติเมตรและด้าน MR มีความยาว 4 เซนติเมตร มาตรวจสอบความเข้าใจในการเรียนวันนี้กันค่ะ วันนี้มี 5 ข้อด้วยกันให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้อง มาดูข้อที่ 1 ค่ะ ข้อใดคือด้านคู่ขนานของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ABCD คำตอบก็คือ ข้อ 2 ข้อใดคือส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ABCD คำตอบคืออะไร ข้อที่ 3 ส่วนสูงของสี่เหลี่ยมคางหมู ABCD คือเท่าใด ข้อที่ 4 ความยาวด้านคู่ขนานรวมกันได้เท่าไหร่ และข้อที่ 5 ความยาวด้านคู่ขนานรวมกันมีค่าเท่าใด มาตรวจคำตอบกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 คำตอบคือข้อไหนด้านคู่ขนานก็คือด้าน AB และก็ด้าน DC หรือ CD ค่ะ ข้อที่ 2 ส่วนสูงของสี่เหลี่ยมคางหมู ABCD ก็คือ คำตอบคือข้ององูค่ะ ข้อ 3 ส่วนสูงของสี่เหลี่ยมคางหมู ABCD คือ 10 เซนติเมตรค่ะ ข้อที่ 4 ความยาวด้านคู่ขนานรวมกัน ด้านคู่ขนานก็คือด้าน BA กับด้าน CB รวมกัน 11 บวก 4 เท่ากับ 15 เซนติเมตรขอไข่ และข้อที่ 5 ความยาวด้านคู่ขนานรวมกันก็คือด้าน BC บวกด้าน AB รวมกันได้เท่าไหร่คะ 16 เซนติเมตรค่ะ